สำหรับชุดไฟ daylight นะคะเนี่ยคือแสงแทบหายแล้วนะคะ ลูกค้าบอกดีสังเกตเห็นเร็วนะคะ ก็คือรีบเข้ามาแก้ไขนะคะ ฝั่งนี้คือก็เริ่มไปแล้วนะคะแต่ไม่หนักเท่าฝั่งนู้นนะคะ และที่สำคัญนะคะน้องข้าวหอมพยายาม ย้ำว่า เช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้า ไม่งั้นพี่ๆจะโดนหลอกเพราะอะไรหนึ่งคือหลังจากที่พี่ๆเข้าไปใช้บริการนะคะ สภาพขอบโคมนะคะพี่ๆมั่นใจได้ยังไงว่าจะได้งานคุณภาพนะคะสภาพขอบโคมหลังจากที่เปิด สภาพขอบโคมจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะหรือจะแตกหักเสียหายหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะคะพี่ๆเพราะว่ารถไม่ใช่บาท2บาทนะคะต้องเช็คข้อมูลให้ดี ไม่งั้นเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาและได้งานที่ไม่ใช่คุณภาพ อย่าไปใช้นะคะ
ก็จะพามาชมในส่วนของ ในงานช่างบ้างนะคะ หลังจากที่เปิดโคมนะคะว่า แน่นอนนะคะยิงคำถามแน่นอนว่าสภาพขอบโคมหลังจากที่เปิดจาก DK นะคะสภาพขอบโคมอยู่เหมือนเดิมจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้น้องข้าวหอมพามาบุกห้องช่างแล้วนะคะ คือให้ดูทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ ส่วนมากงานพวกโคมนะคะ บางร้านเขาไม่ให้ดูอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ที่ DK เรานะคะ ให้ดูเลยทุกจุดนะคะ เพราะลูกค้าเสียตังค์แล้วนะคะ ให้ดูได้นะจ๊ะ หลังจากที่เปิดโคมนะคะ ก็คือ ให้ดูนะคะ โอ้โห สภาพขอบโคมนะคะ ย้ำนะคะว่าสภาพขอบโคมอยู่เหมือนเดิม 100% จริงๆนะคะสำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ น้องข้าวหอม กล้าพูดได้เลยว่างานที่ DK เราแบบ 100% นะคะ หลังจากที่ทำนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของเส้นนำแสงเดิมนะคะ คือเหลืองไหมนะคะ แล้วก็ เนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ ตัวโมดูลนะคะ อาจเสียได้ เพราะตอนนี้ก็คือไหม้แล้วนะคะเนี่ย และให้ดูหลังจากที่อัปเกรดนะคะ คืองานเนียนมากนะคะ คือสวยและสว่างนะคะ และที่สำคัญคือแสงของน้องจะออกขาวนะคะ ไม่ออกม่วงออกฟ้านะคะ ข้อดีที่เข้ามาอัปเกรดไฟที่ DK นะคะ ก็คือหลังจากที่ทำนะคะ ตัว Daylight จะไม่กลับมาเหลืองไหม้อีกนะคะ ใช้ได้ยาวๆนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่ต้องการแบบว่างานสุดเนียนงานคุณภาพเข้ามาจากที่ DK เท่านั้นนะจ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า BM นะคะตัว G30 นะคะซึ่งเป็นโรคประจำตัวไปแล้วนะคะสำหรับชุดไฟ daylight เหลืองไหมนะคะ ก็คือหลังจากที่อัปเกรดนะคะ ก็คือน้องข้าวหอมจะพามาชมความสวยของน้องนะคะ ว่าสวยขนาดไหนและความสว่างนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะ นี่ขนาดกลางวันนะคะ เห็นชัดเจนไหมพี่ตูนข้างหลังน้องข้าวหอมนะคะ
ค่ะ
คือสว่างแบบชัดเจนสู้แดดด้วยนะคะ และที่สำคัญแสงของน้องสวยมากนะคะมาชมนิดนึงนะคะ หลังจากที่อัปเกรดเสร็จนะคะ ให้ดูความสวย คือตัวแสงไฟนะคะ เป็นสีขาวไม่ออกม่วงออกฟ้า และสว่างสู้แดดด้วยนะคะ สวยทุกมุมนะคะดูอีกหนึ่งค่ะ สวยทุกมุมจริงๆนะคะ
She eat that little I'm popping hella Skittles, and I can stop your rhythm. We'll smoke you like it's menthol. Do this crazy mental, a SWAT hero, got Johnny Dang.
จริงนะคะ งานที่ DK เราเน้นย้ำว่างานค่อนข้างละเอียดนะคะ และสภาพขอบโคมหลังจากที่ทำอยู่เหมือนเดิม 100% นะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ใช้เจ้า BM อยู่นะคะ มีปัญหาจุดไฟ daylight เหลืองไหมนะคะ อย่าปล่อยไว้ให้ดับนะคะ รู้ว่าเหลืองให้รีบแก้ไข ไม่งั้นต้องเบิกตัวชุดโมดูลใหม่ ซึ่งราคาก็แรงมากนะคะ และหลังจากที่ทำไปจากทางร้าน DK นะคะ น้องหอมเน้นย้ำเลยว่า หลังจากทำไปที่ DK Daylight ใช้ได้ยาวๆ ไม่กลับมาเหลืองไหมอีกนะคะ คือใช้ได้ยาวๆจริงๆนะคะ และหลังทำมี warranty ให้นะคะ มีปัญหาเข้ามาได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ และสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญคือโทรหาป๋าเดียเข้าไม่ติดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมและทีมงานได้นะจ๊ะ ก็สำหรับเคสงานวันนี้ ลูกค้าอยู่สมุทรปราการก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วจ้า